ครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะครับ เรื่องแม่น้ำคงคาหรือที่เรียกกันว่าแก่งจะ คือเรามีข้อมูลหลายด้านมากตั้งแต่ภูมิศาสตร์ตำนานความเชื่อ วัฒนธรรมไปจนถึงเอ่อปัญหาปัจจุบันเลย เราอยากจะเข้าใจกันจริง ๆ นะครับว่าทำไมแม่น้ำสายนี้จึงเอ่อไม่ใช่แค่แม่น้ำแต่เป็นเหมือนแบบชีวิตจิตวิญญาณของอินเดียเลยก็ว่าได้เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นนี่เป็นยังไงครับทั้งทางภูมิศาสตร์แล้วก็ตำนานที่เล่าขานกันมา
ค่ะ ถ้าเริ่มจากภูมิศาสตร์จริง ๆ นะคะ แม่น้ำคงคาเนี่ยเกิดจากแม่น้ำสองสายบนเทือกเขาหิมาลัยค่ะ สายแรกคือภาคีรถี อันนี้จะถือว่าเป็นต้นน้ำตามความเชื่อตามตำนานมาจากธารน้ำแข็งกังโคมุก
อ๋อครับ กังโคมุก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกสายคืออลักนันดา สายนี้จริง ๆ ยาวกว่านะคะ ถือเป็นต้นน้ำตามหลักอุทกวิทยาหรือแบบวิทยาศาสตร์นะคะ สองสายนี้ไหลมาเจอกันที่เมืองเทวปริยักษ์ค่ะ ถึงจะรวมกันเป็นแม่น้ำคงคาที่เราเรียกกัน
ครับ น่าสนใจมาก
แต่ทีนี้เรื่องตำนานนี่ก็เอ่อมีสีสันไม่แพ้กันเลยค่ะ
อืม
มันผูกกับความศักดิ์สิทธิ์เลยตรงเลย มีเรื่องเล่าถึงท้าวสักระที่มีโอรสหกหมื่นองค์
อืม
แล้วถูกสาปให้กลายเป็นเถ้าถ่านไป
หกหมื่นองค์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ภาคีรถซึ่งเป็นหลานก็อยากจะล้างคำสาปเลยไปบำเพ็ญตบะอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อขอให้พระแม่คงคา ซึ่งตอนนั้นเป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์เสด็จลงมา
อืม
ค่ะ ลงมาชำระล้างเถ้ากระดูกของเหล่าโอรส แต่ว่าพลังของพระแม่คงคานี้รุนแรงมาก เกรงว่าลงมาแล้วโลกจะรับไม่ไหว
ครับ
พระศิวะก็เลยต้องเข้ามาช่วยค่ะ ใช้มวยผมหรือที่เรียกว่าพระเกศาเนี่ยรองรับสายน้ำไว้ก่อน
อ๋อ รองรับไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เพื่อลดความแรงก่อนที่จะค่อยๆ ปล่อยลงมาสู่โลกมนุษย์ ตำนานนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้คนมองว่าแม่น้ำคงคาเป็นเหมือนสะพานเชื่อมสวรรค์กับโลก แล้วก็เอ่อเป็นที่มาของความศรัทธาอันยิ่งใหญ่เลยค่ะ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ แล้วตำนานนี้มันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยใช่ไหมครับ กับความเชื่อที่ว่า แม่น้ำคงคาศักดิ์สิทธิ์เป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่า อาบน้ำแล้วล้างบาปได้ หรือที่เรียกว่า โมกษะ อันนี้น่าสนใจมากครับ มันคือยังไงล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ คือชาวฮินดูนี่นับถือแม่น้ำคงคามากๆ เปรียบเสมือนพระแม่คงคาเลย เป็นเทพธิดาผู้ให้ชีวิต ให้ความบริสุทธิ์ เขาเชื่อกันว่าการได้ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองพาราณสีนะคะ
อืม
ซึ่งถือเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ครับ
พาราณสี
ค่ะ
การอาบน้ำที่นั่นจะช่วยชำระล้างบาปที่เคยทำมา แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า โมกษะ
โมกษะ
คือการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิด
อื ม ลึกซึ้งมาก
ค่ะ แล้วก็ยังเกี่ยวกับเรื่องความตายโดยตรงด้วย การเผาศพริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็ลอยอังคารหรือเถ้ากระดูกลงไปในแม่น้ำถือเป็นพิธีกรรมที่สำคัญมาก เชื่อว่าจะช่วยส่งวิญญาณของผู้ตายไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือสุคติ จะเห็นว่าเมืองสำคัญสำคัญทางศาสนาอย่างพาราณสีหรือหริทวารก็จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำนี้หมดเลย แสดงว่ามันผูกพันกับชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายจริง ๆ
เข้าใจเลยครับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็น่าคิดนะครับ พอพูดถึงความบริสุทธิ์การชำระล้าง แต่ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ว่า แม่น้ำคงคามีปัญหามลพิษหนักมาก เอ่อ มันมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวไหมครับ ระหว่างภาพความศักดิ์สิทธิ์กับสภาพความเป็นจริง แล้วมันกระทบความเชื่อของผู้คนบ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อันนี้คือความซับซ้อนที่เห็นได้ชัดจริงจริง ๆ ค่ะ มลพิษนี่มาจากหลายทางมาก ทั้งน้ำเสียจากบ้านเรือน จากโรงงาน สารเคมีเกษตร ขยะอีก สภาพน้ำก็คือเอ่อแย่ในหลายพื้นที่ ซึ่งมันก็ขัดกับภาพความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เราพูดถึงกัน
ครับ
แต่ในมุมของผู้ศรัทธาจำนวนมากนะคะ ความเชื่อทางจิตวิญญาณมันก็ยังคงแข็งแรงอยู่ คือแม้จะเห็นสภาพน้ำหรือกังวลเรื่องสุขภาพอยู่ลึกๆ แต่ความศรัทธาในพลังของพระแม่คงคา ในการชำระล้างบาป หรือการนำพาสู่โมกษะเนี่ย มันก็ยังคงเดิมค่ะ มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างเอ่อความเชื่อกับความเป็นจริงทางกายภาพ แล้วนอกเหนือจากนั้นแม่น้ำคงคาก็ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกมากๆ ปรากฏอยู่ในงานศิลปะ วรรณกรรม เรื่องเล่าต่างๆ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันคนเป็นล้านๆเลยค่ะ
นอกจากเรื่องจิตวิญญาณ วัฒนธรรมแล้ว ในทางรูปธรรมล่ะครับ ทางเศรษฐกิจ แม่น้ำคงคามีบทบาทมากน้อยแค่ไหน
โอ้โหสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ลุ่มน้ำคงคานี่ถือเป็นพื้นที่เกษตรที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ คือเลี้ยงดูประชากรจำนวนมหาศาล เป็นแหล่งน้ำสำคัญ ทั้งดื่มทั้งใช้ แล้วก็เอ่อการประมง
ครับ
แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย ทั้งสายแสวงบุญ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปสร้างรายได้เยอะมาก ถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ ลุ่มน้ำนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมเก่าแก่ เป็นศูนย์กลางอาณาจักรใหญ่ ๆ ในอดีต เป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญมาตลอดเลยค่ะ
เมื่อกี้เราแตะเรื่องมลพิษไปนิดหน่อย อยากให้ช่วยลงรายละเอียดอีกนิดครับ จากข้อมูลที่เรามีนี่สาเหตุหลักๆ กับผลกระทบมันมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ปัญหาหลักๆ เลยก็คือน้ำเสียจากชุมชนเมืองใหญ่ ๆ ริมน้ำนี่แหละค่ะ ที่ส่วนมากไม่ได้บำบัด หรือบำบัดไม่ดีพอก็ปล่อยลงมาเลย แล้วก็มีน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้ก็จะมีสารเคมีอันตรายปนเปื้อนมาด้วย
อืม
ยังมีสารเคมีจากการเกษตรอีกนะคะ ที่เวลาฝนตกหรือมีการชลประทาน มันก็ชะล้างลงแม่น้ำไป แล้วก็ขยะทั่วไปนี่ก็เยอะมากจริง ๆ ผลกระทบก็แน่นอนค่ะ ระบบนิเวศในแม่น้ำพัง สัตว์น้ำหลายอย่างหายากใกล้สูญพันธุ์ไปเลยก็มี แล้วที่สำคัญสุดคือผลกระทบต่อสุขภาพคนค่ะ คนหลายล้านคนยังต้องใช้น้ำจากแม่น้ำคงคาอยู่ ทั้งอาบ ทั้งดื่ม ทั้งใช้ในชีวิตประจำวัน
ฟังดูน่ากังวลมากครับ
ใช่ค่ะ คือรัฐบาลอินเดียก็พยายามแก้ปัญหานี้นะคะ มีโครงการใหญ่ ๆ มีงบประมาณเยอะมากที่เรียกว่านามามิกังเกอะไรแบบเนี้ย แต่ด้วยขนาดของปัญหา ความซับซ้อนจำนวนคนที่เกี่ยวข้อง มันเลยยังเป็นความท้าทายที่แบบใหญ่มากๆอยู่ค่ะ การฟื้นฟูคงต้องใช้เวลาแล้วก็ความร่วมมือเยอะจริง ๆ
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ แม่น้ำคงคาก็เลยไม่ใช่แค่ แม่น้ำธรรมดาธรรมดาสายหนึ่ง แต่เป็นเหมือนศูนย์รวมทุกอย่างจริง ๆ ทั้งความศรัทธา วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ วิถีชีวิตที่หล่อเลี้ยงอินเดียมาเป็นพันๆปี เป็นชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณอย่างที่เราคุยกันตอนแรกเลยครับ
ค่ะ ฟังทั้งหมดแล้วก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับ คือท่ามกลางปัญหามลพิษที่มันหนักหนามองเห็นได้ชัดเจนขนาดนี้ แต่พลังของความศรัทธา ความผูกพันที่ผู้คนยังคงมีต่อแม่น้ำคงคาอย่างเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลายเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนระหว่างมนุษย์ ธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณในโลกยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน อันเนี้ยอาจจะเป็นคำถามที่เราเก็บกลับไปคิดกันต่อได้นะคะ